รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสั่งการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าหมอกควันโดยปภ.ได้แจ้ง Cell Broadcast เตือนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสั่งการให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและดำเนินมาตรการป้องกันไฟป่าหมอกควันอย่างเข้มข้น โดยกรมอุทยานได้จัดตั้งจุดเฝ้าระวังไฟป่าทั่วประเทศจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จุดพร้อมจัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนตรวจหาไฟและลักลอบเผาป่าอย่างต่อเนื่องอีกทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการจัดทำกลไกของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางติดตามสถานการณ์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรูปแบบห้องปฏิบัติการติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์หากพบว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีค่า เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไปปภ.ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกช่องทางรวมทั้งช่องทาง Cell Broadcast นะคะ โดยให้จังหวัดพิจารณาประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือเมื่อค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีค่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไปติดต่อกัน ห้า วันขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่าในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกันทำอ้อยสดสูงสุด แปดสิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบันมีปริมาณอ้อยเข้าหีบแล้ว สิบห้าจุดแปดศูนย์ ล้านตันเป็นอ้อยสด สิบห้าจุดห้าสอง ล้านตันคิดเป็น เก้าสิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงผลสำเร็จในการแก้ปัญหาการเผาอ้อยอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสร้างรายได้ให้กับประเทศควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยาและศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครได้แจ้งเตือนประชาชนให้รับมือฝุ่นสะสมหนักในภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ